อ่าเรามาทำงานอยู่ในประเทศไทยนานนี่ยังครับพี่
มาจะเป็นปีครับ
อ๋อเจ็ดแปดปีแล้ว
ครับ
อืมถือว่ามานานมากนะครับน่าจะก่อนโควิดอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมครับผมก็ มาอยู่ไทยนี่ตอนแรกๆเข้ามาอยู่ไทยนี้เราเป็นคนกะเหรี่ยงใช่ไหมครับเดี๋ยวเราสื่อสารออกไปทางบ้านแล้วเราเข้ามาอยู่ไทยหรือว่าทำงานแบบเนี้ยเราพูดไทยยากไหมครับตอนแรกที่เราเข้ามา
ยากครับ
ยาก
ยาก
อ๋อต้องแบบมีคนแปลให้เราไหมตอนที่เราจะฟังคนไทยมาพูดใส่เราเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
พูดคุย ไม่ไม่มีเราก็ค่อย
เราอยู่ใช่ใช่เขาให้อยู่นานนานเขาพูดได้วันนี้
ๆเอานานๆก็เรียนรู้ไป
ใช่ครับ
อ๋อเรามาทำงานอยู่ไทยนี้เราทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
这个นะจะต้องเรียนนี่ไงน้องน้องเรียนอยู่
อ๋อน้องเรียนอยู่ในประเทศไทยเหรอแล้วเราก็
ใช่ไม่ใช่ที่ที่พม่านี่แหละ
อ๋อน้องเรียนอยู่ประเทศพม่า
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วยค่าเรียนน้องแต่ว่าเราก็ทำงานอยู่ในประเทศไทยถือว่าเราเป็นพี่คนโต
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหที่แบบเก่งมากเลยนะเพราะว่า เหมือนแบบเราคล้ายๆแบบเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเรามีแฟนอย่างหนึ่ง
มีครับ
มีแล้ว แต่ว่าเรามาทำงานอยู่ในประเทศไทยแฟนอยู่นี่ไหม
อยู่นี่ครับ
อยู่นี่ด้วยโอ้โหดีครับเป็นคนพม่านะครับแล้วก็หรือว่าเป็นคนมอญไม่ใช่มอญใช่ปะ
เป็นกะเหรี่ยง
เป็นคนกะเหรี่ยงโอ้ซึ่งแบบหลายหลายมากนะ
ครับ มีหลายหลายอย่างมงพม่ากะเหรี่ยงแล้วก็โบโอ แล้วก็ มีมีหลายอย่าง
อ๋อแต่ว่ามันขึ้นกับประเทศพม่าหมดเลย
ใช่ครับพูดภาษาคนละคนละแบบ
อ๋อ แต่ว่าพูดภาษาคนละแบบก็คล้ายๆบ้านผมก็
นะครับ ใช่
ต่างถิ่นต่างแขวงต่างเมืองไปก็พูดคล้ายๆกันก็ยังเหมือนประเทศไทยอะเนาะ
ใช่ครับ
ภาษาภาคกลางภาคใต้เนาะอ๋อแต่ว่า
ใช่ใช่
คันว่าอย่าง ที่เราแรกๆเข้ามาอยู่ไทยตอนนั้นก็คือฟังภาษาไทยยังไม่ค่อยชัดเลย
ใช่ครับ
ฟังฟังไม่ค่อยเป็นหรือพูดอะง่ายๆเลยปะ พูดไม่เป็นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่อให้เราอยู่นานเราเรียนรู้ไปค่อยๆเรียนรู้ไป
ใช่ผมประมาณสองสามปีจะพูดได้อะ
อ๋อสองสองสามปีเลยเหรอโอ้โหทุกคนดีครับผมได้เจอพี่เขานะครับอ่าหรือว่ารู้จักกันมาก็นานมากแล้วตั้งแต่ที่เราเคยเตะบอลกันก็
ใช่ ใช่ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วมั้ง
เจ็ดแปดปีนะตั้งแต่ที่เราเข้ามาเจอกันใหม่ๆอะเนาะ
ใช่ครับ
ก็ผมเป็นคนลาวพี่เขาเป็นคน กะเหรี่ยง
ใช่ครับ
อ่าแต่คำว่ากะเหรี่ยงนี่คำนี้ผมจะถามพี่จริงๆนะมันสุภาพไหม
ไม่ครับ
ไม่สุภาพหรอ
ใช่
คำว่ากะเหรี่ยงนะเราต้องเรียกให้พี่ว่าเป็นคำว่าอะไรอ่ะ
กัลยามีที่จังหวัดตากก็มีพี่
ฮะ
กัลยาที่จังหวัดตากก็มี
กะเหรี่ยงจังหวัดตากก็มี
ใช่แต่
อ๋อครับไม่ไม่ผมผมจะถามตรงๆนี้นะจะว่าผมผมเป็นผมจะสื่อสารกับพี่อะแต่ผมเรียกว่าให้พี่ว่าเป็นคนกะเหรี่ยงอ่ะมันเป็นคำสุภาพไหม
ค่ะครับ
เออเป็นคำสุภาพใช่ไหมก็ที่แบบว่าเป็นคำกะเหรี่ยงนี่ก็คือแบบว่าเป็นเรียกที่แบบว่าเป็น
ใช่ครับ
อ่าชนเผ่าเราบ้านเราแบบนี้ใช่ไหมก็คือแบบเป็นคำสุภาพไม่แบบไม่ได้เหมือนแบบว่าไอ้ง่ายๆนะผมผิดเปรียบเทียบไปดูว่าเขมรน่ะกับเรื่องกัมพูชา
ครับ ใช่
นี่คือแบบมันจะ แตกแยกกันใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า นี่คือแบบเราเรียกว่าคำเอ่อเรียกคำว่า กะเหรี่ยงนะคือแบบเป็นคำสุภาพเลย
ครับ
อ๋อโอเคครับเนี่ยอันนี้ก็คือแบบสิ่งที่แบบเรียนรู้นะครับที่แบบเกี่ยวกับแบบอ่าคนกะเหรี่ยงนะครับที่แบบมาทำงานอยู่ในประเทศไทยส่วนผมเป็นคนลาวนี่ครับห่างกันถึง สามประเทศเลยนะทุกคน
ครับ
<laughs> นี่ครับสิ่งที่แบบว่าอ่าคนเรามาทำงานด้วยกันก็ เราทำงานอะไรนะครับ อยู่ในประเทศไทยนี่ผมถามไปแล้ว
ผมมาขายของที่ตลาดเลย
อ๋อขายของอยู่ในตลาดนะครับก็
ครับตลาดบางใหญ่
บางใหญ่นะครับ ก็แปลว่าขยันแข็งกันไป วันนี้ก็มาทำอะไรนะ
ครับ เตะบอลครับ
วันนี้มาเตะบอลนะทุกคน <laughs> นี่ครับมาเตะบอลนะทุกคน ก็ตอนนี้เราก็จะพูดภาษาไทยก็ยังไม่ค่อยชัด
ไม่ให้ช้าครับ
แต่ก็พูดได้เหมือนกัน
พูดได้เราพูดไม่ค่อยช้าไง
อ๋อครับเอ่อพูดแต่ว่าพูดได้แต่ไม่ค่อยชัดนะครับอ่าแล้วเป็น
<laughs> ใช่ครับ
อ่าเถ้าแก่เราล่ะ เราพูดกับสื่อสารกับเถ้าแก่เขารู้เรื่องเราไหมเราพูดไม่ชัดแบบเนี้ย
รู้เลยครับ
ก็รู้เรื่องใช่ไหมเพราะว่าเขาก็จะเหมือนแบบว่า
พูดกับเขานานไงประมาณหกเจ็ดปีแล้วไง
อ๋อเราอยู่ที่ร้านเดิมเหรอหกเจ็ดปีนี้นะโอ้
ใช่ใช่
ก็เหมือนแบบว่าเขาก็ ซึมซับกับเรา
ใช่ใช่
อ่าเขาก็ชำนาญหรือว่าชินเคยกับคำพูดของเราเข้าไป
ใช่
โอ้นี่ครับอ่าอ้ายเบา บ่าวกะเหรี่ยงนะครับ ที่แบบมาทำงานอยู่ในประเทศไทย ผมบอกเลยว่าอืมก็มีหลายคนมากนะที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยหรือว่าเป็นคนกะเหรี่ยงเนาะ
ใช่มันเยอะ
อืมมีเยอะมาก วันนี้ก็ที่ผมมาเจอพี่เขามาเตะบอลก็ส่วนมากก็เป็นคนกะเหรี่ยงเดี๋ยวคนพม่ามาเตะบอลเล่นบอลด้วยกัน
มีพม่ามีอะไรนะมีไทยก็มี
อ๋อคือแบบประชมกันเลยอ๋อแต่วันนี้ก็คือแบบว่าเราเล่นก็คือ
เตลงกันหมดใช่
แพ้แต้มนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมก็คือแบบ สนุกมากแล้ววันเสาร์หน้าผมจะมาเล่นด้วยนะ
เดินสนาเดินมา
ครับผม ก็เราได้มาเจอนะครับคือแบบว่าบอกเลยว่าผมบอกเลยครับคนกะเหรี่ยงก็ เขาเป็นคนที่แบบคนหนึ่งที่แบบว่าคนใจดี
ครับ
อ่าคนใจดีมาก แล้ว เรียกว่าไงครับเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่จะเป็นคนผิวขาวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
คนทางบ้านจะเป็นคนผิวขาวหมดเลย
ครับ
ก็เหมือนเอาแบบคล้ายๆคนลาว คนลาวใช่ไหมก็เป็นคนผิวขาวนะครับนี่ครับสิ่งที่อ่าคนไทยหรือว่าคนลาวนะครับ
ครับ
อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยว่าคนคนกะเหรี่ยงเรียกว่าเรียกว่ากะเหรี่ยงนี่มันสุภาพไหมอันนี้ผมก็อยากถามนะครับจอแล้วอยู่ทางบ้านเราอ่ะ อ่า อยู่ทางบ้านเรานี้ ทำทำอะไร อยู่อยู่บ้านใช่
ที่บ้า
ทำให้ทำนาไหม
ไม่หนาว
ไม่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 ได้ทำเหรอ
ผม
แล้วเราจะเอาอะไรมากิน
ผมขึ้นมาตั้งแต่เด็กอ่ะด้วยแต่อายุสิบหกอ่ะ
อ๋ออายุสิบหก
เรียน ไปเรียนใช่ป่ะเรียนเสร็จเขาขึ้นมานี่ยังไงไม่ไม่เคยทำงาน
อ๋อไม่เคยทำงานไม่ไม่พ่อพ่อแม่เขาปลูกฝังอะไรทำนาทำให้ไหมปลูกข้าวอะไรไหม
ใช่ อ๋อแม่แม่แม่เมื่อก่อนนี่ไม่ไม่ไม่อยู่ประเทศไทย
อ๋อแม่แต่ก่อนก็มาอยู่ในประเทศไทยเลย
ใช่ตอนนี้ไปดูแลย่าที่บ้าน
อ๋อตอนนี้ก็คือไปดูแลญาติทางบ้านญาติก็ไม่ค่อยสบาย
ใช่ ใช่แม่ให้ไปดูแลแม่ไปดูแลที่บ้าน
อ๋อ ของว่าตั้งแต่ที่แบบ เราก็อยู่บ้านแต่ว่าเราไม่มีนาเหรอสสรุปอยู่บ้าน
ไม่มี
ไม่มีนา
ไม่มีเงินหาเงินที่บ้าน
อ๋อก็คือแบบ ซื้อ หาเงินซื้อกับข้าวอย่างเดียวซื้อข้าวอย่างเดียวซื้อข้าวกิน
ใช่ใช่
อ๋อปลูกปลูกมันปลูกอะไรไหมอยู่ที่บ้าน
ปลูกข้าวไง
ปลูกข้าวเหรอก็ปลูกข้าวเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ ก็เลยแบบว่าเราโตขึ้นมานิดนึงประมาณอายุสิบห้าสิบหกเราก็เข้ามาอยู่ไทย
ใช่ใช่
ก็พอๆกับผมเลยผมก็อายุสิบสิบหกสิบเจ็ดผมก็เข้ามาอยู่ไทยเลยอ่าเราก็ไม่ได้แตกต่างเลย
ครับ
ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่ปีนี้นะ
วันนี้ยี่สิบแปดครับ
ปีนี้ยี่สิบแปดโอ้โหคือแบบมาอยู่นานมากอ๋อพี่ก็ไปไปกลับกลับเหรอ
ยี่สิบแปด ผมมา ผมมาเก้าปีสิบปีแล้วมั้ง
อ๋อแล้วก็ไป
ไม่ได้เคยกลับบ้านกลับบ้านแค่สองสองครั้ง
สองครั้งอ๋อ
ที่บ้านนี่ยิงกันทุกวันกลับบ้านไม่ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อที่บ้านพี่มีสงครามใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ผมก็ขอโทษนะขอขอถามนะอ๋อก็เลยแบบว่ามีสงครามกันก็เราก็ไม่อยากจะกลับบ้านด้วย
ใช่ครับ
หนึ่งก็ไม่ปลอดภัยให้ตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
สองก็ถ้าเรามาอยู่ไทยก็หนึ่งก็มีรายได้เนาะ
ครับ
แล้วก็มีความปลอดภัยสูงอะไรแบบนี้นะครับอืมก็ถือว่าอยู่บ้านเรานี้เป็นยังไงแบบว่าการชีวิตการเป็นอยู่ดีไหมหรือว่าก็ลำบาก
ตรงนี้ระบายเลย
ลำบากใช่ไหมเพราะว่ามันมีสงครามด้วยใช่ไหม
ไม่มี ใช่ใช่
อืมนี่ครับที่แบบว่า
จะไปไหนจะไปไหนมันไปไม่ได้ไง
อ๋อไปไม่ได้เลยก็
ยิงอ่ะยิงอ่ะทุกทุกประเทศเลย
ก็อยู่ในบ้านตลอดเลย
ใช่ครับ
โอ้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคนที่แบบว่าเราเคยเห็นข่าวหรือว่าเคยเห็นคลิปเขาเขาทำคลิปออกมาเกี่ยวกับทหารทางทางบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ว่าเขาต่อต้านอะไรกันแบบนี้เนาะอ่าแต่แบบว่าเราก็เคยเห็นบ้างนะทุกคนครับที่แบบว่าคลิปทางเรียกว่าอะไรนะทางบ้านพี่อ่ะ
ใช่ อยู่ประเทศพม่านี่นะแปลว่าเป็น
เอ่อประเทศพม่าแต่เขา
ผู้ภาษาคนละแบบไง
อืมเหมือนแบบเคารพเขาอะไรกันแบบนี้เนาะ
พม่ากะเหรี่ยง ใช่
ครับก็เหมือนแบบก็ภาษาก็คล้ายๆกันแต่ว่าก็ต่างกันก็เหมือนแบบต่างคนละคนละแขวงคนละจังหวัดอะไรแบบนี้แหละเนาะ
ใช่ ใช่
ครับอืมเราก็ได้มาเรียนรู้ก็ทางบ้านพี่ก็เหมือนแบบว่าก็ไม่ค่อยจะสะดวกสบายเท่าไหร่
ใช่ครับ
ก็เลยแบบว่าเออจำเป็นมาอาศัยอยู่ไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
หากินอะไรแบบนี้นะครับอืมก็เราก็อะไรมา ฟังจากพี่เขานะครับแบบว่าเป็นคนหนึ่งก็เรียกว่าง่ายๆก็แบบลำบาก
ใช่ครับ
ก็เหมือนแบบผมอ่ะอย่างน้องบ่าวก็เหมือนกันลำบากแต่ว่าเราก็อยากทำคลิปด้วยอยากสืบทอดหรือว่าอยากเห็นชีวิตแต่ละคนแต่ละแขวงแต่ละประเทศแต่ละเมืองอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมยอมพาพี่ถามผมมาผมก็ตอบเลยว่าอ่าชีวิตผมก็ไม่ได้เหมือนแตกต่างกับพี่หรอกผมก็เหมือนกัน
ครับ
อ่าแต่ว่าพี่เขียนภาษาไทยเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็น
อ่าน
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกขนาดเราพูดหรือว่าเราสื่อสารกับคนไทยหรือว่าเป็นคนข้างนอกอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้หรือว่าไม่ค่อยชัดใช่ไหมแต่ว่าถ้ายองเป็นเถ้าแก่
<chuckles> ใช่ครับ แล้วฟังฟังรู้เรื่องไง
เขาก็จะฟังรู้เรื่อง
ใช่ครับ
อ่าอ่าสำเนียงจะแบบเนอเนอนิดนึงอ่าเพราะว่าออกคนทางบ้านเรานี่ติดอยู่ติดจังหวัดอะไรติดบ้านเราอะติด
ครับ ติดจังหวัดแม่สอด
แม่สอดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแม่สอดห้างซ้ายอย่างนี้เหรอ
แม่สอดนี่อยู่ประเทศไทยใช่ป่ะ
ครับ
ฝั่งฝั่งนู้นถ้าขึ้นมาในบ้านผม
อยู่อยู่เหนือใช่ไหม
อยู่เมียวดีอ่ะรู้จักเมียวดีป่ะ
อ๋อครับผมอยู่อยู่เหนือเลย
ใช่
อืมคือว่าอยู่ไกลมากนะครับที่แบบว่าพี่เขาก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่แบบอยู่เรียกว่าอะไรนะ ที่ว่าอยู่ประเทศพม่าแต่ว่าเป็นคน
กะเหรี่ยง
คนกะเหรี่ยงนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าขยันขันแข็งนะครับ
ครับ
มาทำงานทำกินอยู่ที่ในประเทศไทย มาสู้ชีวิตอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
อืมครับผม แล้วเจ้านายเรานี่ใจดีไหม
ใจดีอยู่นะ
ใจดีใช่ไหมบอกเลยว่า
ครับ
ขนาดใจดีสิเราจะอยู่ได้เจ็ดแปดปีอะใครจะอยู่ได้นะ
ถ้าถ้าจะ ถ้าใจไม่ดีไปตั้งนานแล้วเลย <chuckles>
ใช่เขาว่าใจไม่ดีนี่ก็คือไปตั้งนานแล้วนี่ครับคนไทยนี่ใจดีมาก
ครับ ครับ
อืมขนาดเรามาเล่นบอลก็มีแต่คนใจดี
ครับ
อืมก็ส่วนมากก็เป็นเพื่อนบ้านเราเนาะ
ครับ
ครับผมอย่างที่เรามาทำงานก็เจอคนไทย คนเฒ่าแก่ใจดีอย่างเงี้ย อืม แล้วเราอยากพูดกับอะไรกับคนไทยไหม เราอยากจะฝากบอกอะไรไหม
<chuckles> ไม่มี
ไม่มี หรือว่าเราจะยังคิดไม่ออกหรือคิดไม่เป็น
<chuckles> ใช่
อ่า
พูด พูดไม่ค่อยได้ไง
พูดไม่ค่อยได้
<chuckles>
พูดไม่ค่อยชัดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับที่ทุกคนอาจจะดูอยู่นะครับ ได้มาดูพี่เขาเป็นคนอะไรนะกะเหรี่ยงนะครับ
กะเหรี่ยงครับ
ที่มาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยนะครับ ผมก็อ่าถ่ายคลิปกับพี่เขานะครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับ พี่มาถ่ายคลิปกับผมวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ก็บอกเลยพี่เขาก็หน้าตาดีเหมือนกันนะครับ ก็แต่พี่เขาก็มาอยู่ไทยนานมากเลยนะครับ รวมๆก็ประมาณเกือบสิบกว่าปี
สองพันสิบหก
ตั้ง
สองพันสิบหก ก็มาเก้าปีแล้ว
อืมคือมาอยู่นานมากตั้งแต่อายุยังน้อย
สิบกว่าใช่
แต่ตอนนี้ก็อายุ
ยี่สิบแปดแล้ว
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดแล้วนะครับ
ครับ
อืมผมคลิปนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ทุกคนครับสวัสดีและสบายดีทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ